เปิดตัว มินนี่ จี วินเมธวินหวังจื่อฉี เมนเทอร์รับเชิญ CHUANG ASIA CHUANG ASIA เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วกับซีซั่นแรกในประเทศไทย ตอนนี้เดินทางมาถึง stage ที่ 3 ของรายการแล้ว โดย stage นี้ได้เชิญศิลปินชื่อดังระดับอินเตอร์จาก 3 วงการทั้ง K-POP T-POP และ CDRAMA กรี๊ดออกมาดังๆกับการมาร่วมเป็นเมนเทอร์รับเชิญของมินนี่แห่งวง G ศิลปินเคป๊อปสาวไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกเจ้าของเพลง Queen Card ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองพร้อมอีก 2 ศิลปินชายวินเมธวินนักแสดง และนักร้องจากค่ายที่มี inter fan อยู่ทั่วโลก และหวังจื่อฉีนักแสดงชาวจีนที่มีผลงานซีรีส์ฮิตในเมืองไทยอย่าง Once We Get Married ป่วนรักงานแต่งทิพย์ และ The Love You Give Me รักนี้เธอมอบไทย ที่ได้รับความนิยมอย่างมากใน WeTV พวกเขาทั้ง 3 คนจะรับหน้าที่ Guest Mentor ในรูปแบบไหน และจะมีโชว์พิเศษมาให้แฟนๆ รับชมหรือไม่ต้องติดตามกันในรายการ CHUANG ASIA Thailand CHUANG ASIA Thailand https://bit.ly/chuangasia 2024 วันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนี้ออกอากาศทีวีเวอร์ชันทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทางช่องวัน 31 และรับชม uncut version แบบจุใจเวลา 22 นาฬิกาทาง WeTV เท่านั้นรวมทั้งอย่าพลาดการโหวตให้กับเด็กฝึกที่คุณชื่นชอบให้ได้ไปต่อได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV